สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พามาชมภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่แม่น้ำแม่น้ำมูลนะครับ อยู่แถวบ้านนั่นแหละครับ อยู่ติดติดใกล้กับหมู่บ้านนี่แหละครับห่างออกมาไม่ถึงกิโลนะครับ เดินมาก็ถึงนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ก็โอ้บรรยากาศก็ใช้ได้นะครับ บรรยากาศด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่งนะครับ สามารถวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ บรรยากาศดีถ้าตอนเย็นๆนี่ถ้าเกิดแบบ คลายเครียดนะครับ ก็จะมาออกกำลังกายมาเดินเล่นมานั่งเล่นนะครับ แต่ว่าวันนี้มานะครับ ผมจะ มาบอกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขคุณยายเมืองช้างนะครับ ได้มาสดสดร้อนๆนะครับมือได้มาสดสดร้อนๆนะครับ แต่ไม่สดไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าเย็นๆนะครับ พอดีไปกินน้ำชามานะครับ ชามา อ่า เน้นย้ำนะครับ ตัวเลขทุกตัวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใส่แว่นตาได้สุว่าผม สายตาตาเอียงบ่มันคือใส่แว่นตาเบากันนะครับ ไปเจอคุณยายมานะครับ คุณยายบอกว่าเลขเรื่องเลขที่ผมตั้งนี่ถูกแล้วแหละ แต่คุณยายเนี่ยบอกว่างวดนี้นะครับ ผมก็เลยถาม ไม่ได้เชิงถามแต่คุณยายบอกว่างวดเนี้ยมาแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลาดนะครับ ไม่เคยพลาดเลยเลขวิ่งนะครับ สองตัว ไม่เคยพลาดนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือ เจ็ดนะครับ เจ็ดตัวที่สองก็คือสี่นะครับ เจ็ดกับสี่นะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหกกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเน้นย้ำตัวเลขทุกตัวนะครับ ผมเป็นแนวทางนะครับ หามาให้ท่านผู้ชมนะครับ แต่คุณยายว่าถ้ามีตัวประกบเข้าแน่นอนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไปหามานะครับ จากสำนักไหนก็ได้มาหนึ่งตัวที่เขาว่าเข้าชัวร์ๆนะครับ แล้ว มาประกบเจ็ดกับสี่นะครับ มาแน่นอนนะครับ มาแน่นอนนะครับ แต่คุณยายบอกว่าไม่เคยพลาดนะครับ ครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมนำลงช่องนะครับ เลขวิ่งของคุณยายเมืองช้างเนี่ย ครั้งแรกที่ผมนำมาลงช่องนะครับ เลขวิ่งนะครับ คอยดูนะครับว่า เจ็ดกับสี่เนี่ย จะมาหรือไม่มานะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมก็พูดตามคุณยายนะ คุณยายบอกว่ามันไม่เคยหลุด ตั้งแต่ทำสูตรมาไม่เคยหลุด มันจะมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ไม่เจ็ดก็สี่ ไม่เจ็ดก็สี่ <coughs> บ่เจ็ดกับสี่ สี่อีกอย่างนะครับ สี่อะไรก็ว่าไปสี่สี่ แต่ว่าถามว่าก็เลยถามคุณยายว่า เลขมันมาคู่ไหมคุณยายบอกว่านานๆมันจะมาคู่ แต่มันก็เคยเข้าคู่นะแต่ว่านานๆจะมาครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันมาคู่เราก็เอาไปประกบ ประกบตัวไหนนะครับท่านผู้ชมชอบสมมติว่าท่านผู้ชมชอบ ชอบแปดก็เจ็ดแปดชอบหกก็เจ็ดหกนะครับก็ลองดูนะครับเจ็ดกับสี่มา ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ผมไม่ได้ฟันธงนะบอกว่าเลขมันออกนะครับเน้นย้ำตัวเลขทุกตัวเป็นแนวทางในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับตัวเลขท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ช่างนะครับแต่ว่าผมเน้นย้ำว่าคุณยายไม่ชอบออกกล้องนะครับผมเคยถ่ายแล้วบางท่านอาจจะจำท่านได้นะครับท่าน บางท่านเนี่ยอาจจะจำได้เพราะว่าผมขออนุญาตนะคุณยายก็บอกว่าไม่อยากออกกล้องนะครับแต่ว่าสูตรเนี่ยหามาให้แน่นอนนะครับตัวเลขให้ให้ท่านผู้ชมนะครับเอามาให้แน่นอนนะครับตัวเลขเนี่ยเจ็ดกับสี่ถ้าชอบก็ลองดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งสี่วิ่งเจ็ดนะครับเจ็ดอะไรสี่อะไรมาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับมาแน่นอนคุณยายบอกว่ามาแน่นอน คอยดูลงช่องจะอยู่หรือไม่อยู่จะไปหรือจะอยู่เดี๋ยวรู้กันนะครับงวดนี้เจ็ดกับสี่มาแน่นอนท่านผู้ชมหาตัวประกบเข้าได้เลยนะครับหาตัวประกบคุณยายบอกว่าถูกแน่นอนไม่ต้องห่วงถูกแน่นอนงวดนี้นะครับสำหรับ ตัวเลขนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้